Give it to me like. I love you.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดที Travel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ กับต้นเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ก็ในตัวเมืองก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ อากาศค่อนไปทางร้อนด้วยซ้ำวันนี้นะคะเราจะพาไปชิมอาหารนะคะข้าวซอยกันเดี๋ยวจะเรียกว่ามาไม่ถึงเนาะชื่อชื่อร้านว่าข้าวซอยเสมอใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน และที่นี่คือร้านข้าวซอยเสมอใจนะคะ ห่างจากสนามบินประมาณสี่กิโลนะคะ เราก็สั่งข้าวซอยมาแล้ว มีหมูไก่เนื้อใช่ไหม มีสามอย่างให้เลือกนะคะ เราก็เลือกไก่มา สองจาน ไปชิมน้ำกันนะ อันดับแรก อืม หวานหวานหอมกลิ่นเครื่องเทศ อร่อย บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะคะ อีกจานก็คือไส้อั่วนะคะ ลองชิมหน่อย อืม ตอนนี้ข้าวซอยเริ่มเผ็ดแล้ว จี๊ดจ๊าดนิดนึง อืม ไส้อั่ว อร่อย ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ ดอยอินทนนท์นะคะ ใช้เส้นทางหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ตอนนี้อยู่แยกอำเภอจอมทอง เหลืออีกสี่สิบกิโลจะถึงจุดหมายนะคะ การเดินทางนี้ ค่อนข้างโล่งสบายนะคะ ไม่มีรถ นี่นะคะคือจุดจำหน่ายบัตรนะคะ ก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ อ๋อนั่นไง ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดจำหน่ายบัตร ค่าบริการนะคะ จะเป็นอัตโนมัตินะ เขาบอกว่า ตั้งแต่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะคะ ให้ซื้อบัตรเข้าอุทยานเนี่ยบนแอป คิว คิว นะคะ นี่บรรยากาศตอนนี้นะคะ รู้สึกดีกว่าเมื่อตอนอยู่ใจกลางเมืองเมื่อกี้มาก อันนี้เริ่มเย็นขึ้นนิดหนึ่งละ ประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ซื้อบัตรเข้าอุทยานไปแล้ว นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็ถ้าผู้ใหญ่ก็คนละหกสิบบาทนะคะ ถ้าเด็กก็คนละสามสิบ แล้วก็มีค่ารถอีกนะคะ คันละสามสิบ แต่บัตรเนี่ยเขาบอกว่ามีอายุได้ถึงห้าวันนะ ถ้าใครจะขึ้นจะลงจะเข้าจะออกนี่ก็โชว์บัตรได้เลย อย่าทำหายก็พอ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่พักที่ดอยอินทนนท์แล้วนะคะ ก็คืออยู่ก่อนขึ้นดอยประมาณสิบกิโลนะคะ ตรงนี้นะคะก็ชื่อว่าบ้านรุ่งอรุณนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามหลังนะคะ ตอนนี้เราอยู่หลังที่สอง มีเป็นบ้านนะคะ แต่เต็นท์ก็มีเยอะแยะเลยนะ ตามรายทางเมื่อสักครู่นี้คือเยอะมาก ก็ลอง search ดูชื่อเอาก็ได้นะคะ ห้องก็นี่หนึ่งเตียงใหญ่ นี่นะคะ เดินออกมาก็จะเป็น ระเบียง วิวแบบว่าพาโนรามานะคะ เย็นๆ ตรงนี้เขาก็ปลูกผักปลูกผลไม้กันนะคะ พืชเมืองหนาว บรรยากาศดีใช้ได้เลย ผิดกับในเมืองเมื่อกี้ <laughs> ในเมืองคือร้อนมาก ยอดดอยอินทนนท์เดี๋ยวขึ้นไปอีกสิบกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตอนเช้าพรุ่งนี้กัน มาแล้วค่ะทุกคน อาหารเย็น ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันต้องคืออะไรนะคะ ที่นี่ชุดหมูกระทะนะคะ ชุดเล็กสี่ร้อย ชุดใหญ่หกร้อยนะคะ อันนี้เราสั่งแค่ชุดเล็กก็พอ
มาสองคนเนาะ
เราจะอิ่มไหมล่ะ
นี่ค่ะ
เจ๊เขาหนาวมาก
คาดว่าน่าจะอิ่ม
คาดว่าน่าจะอิ่มแหละ ต้องอิ่มนะ เพราะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวต้องรีบตื่นเช้าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินต่อตอนเช้าก็ได้ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ จะสามทุ่มแล้วกับประมาณสิบแปดองศานะคะ ก็ถือว่าเย็นๆ ดีที่ไม่มีลมนะคะ ที่นี่ตอนนี้ก็เงียบนะคะ ไม่มีส่งเสียงหรือว่าเสียงเพลงใดๆ ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ช่วยกัน รักษากฎ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นกันแต่เช้านะคะ แล้วก็ไปขึ้นดอยอินทนนท์กัน เห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยเลขตัวเดียวด้วย ยังไงวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นอากาศกัน มีรถมา เดย์สองของการเที่ยวดอยอินทนนท์วันนี้นะคะ เช้านี้ตีห้าครึ่งเรามาถึงที่ยอดดอยอินทนนท์กันแล้ว ลมแรงมาก อุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบสอง องศานะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหกโมงเนี่ยเราจะไปเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ ที่ติดกับที่จอดรถเลย ก็จะเป็นพวกอาหารร้อนๆเนาะ ให้เราได้แบบชิมก่อน <laughs> ให้หายหนาวให้อุ่นหน่อย
โอ้ยหนาว
โห เห็นควันขโมงแล้วแบบ อุ่นๆอุ่นๆ
หมูหมูปิ้ง
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ แต่มันเหมือนไม่ค่อยเย็นแล้วเนาะ จะเข้าร้อนแล้ว เย็นแป๊บเดียว ทีนี้ค่ะเราก็มาทานโจ๊กนะ เพิ่มพลังกันก่อน ร้านนี้อยู่ตรงจุดจอดรถเลยนะคะ นี่นะคะ โจ๊ก โอ้โห ดูควัน น่าอร่อยค่ะ ต้องเพิ่มพลังหน่อยนะ เพราะว่าเราจะไปเดินชมธรรมชาติประมาณ สองจุดสาม กิโลนะคะ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะคะ
ที่ดูมาก็คือไปกลับประมาณสองชั่วโมง
อืม อร่อย
แล้วแต่เราเดินตามตอนย้อน
ควันออกปากด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวปนกับควันข้าวต้ม เย็นเย็นเย็น ชอบชอบ ควันออกปากสิ
อืม
ควันออกปากเนี่ย นี่
ออกเหรอ
ออกอยู่ เฮ้ย ดูบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าเรา
ไม่รู้
หกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้คนมารอชมพระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นประมาณเจ็ดโมงนะคะ ก็คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ รถตู้เป็นสิบคันเลยมาจอด จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถเลย แล้วก็เมื่อเช้าที่เราไปกินข้าวต้มกันนะคะ เรากินกันตรงนี้ มาถึงเนี่ยคันแรกๆเลย ตอนนี้ก็ได้เต็มเรียบร้อยละ อากาศหนาวนะคะ ยังได้รับความนิยมอยู่ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ หนาวตลอดปีนะ ยอดดอยอินทนนท์อ่ะ คือจะมาตอนไหนมันก็จะยังรู้สึกว่าเย็นอยู่ตลอด
ฝั่งนู้นมีต้นไม้บังให้นะถ้าไม่มีโอ้โห
แล้วพี่เจนไป
คนเยอะมากจริงๆนะคะวันนี้ อากาศเย็นใส่เสื้อสักสามชั้นกำลังดีนะคะ ตอนเช้าๆนะ แต่เดี๋ยวสายๆมันก็คงประมาณ สิบสี่สิบห้า องศาแล้วแหละ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ สิบเอ็ด องศานะคะ ที่วัดที่กิ่วแม่ปาน เดินเข้ามาแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อไป ติดต่อมัคคุเทศก์ในการนำทางให้เรานะคะ
ติดต่อสอบถามได้ครับ ที่อย่าลืมกิ่วแม่ปานนะครับ กี่ท่านครับ สองท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งกลุ่มครับ ตรงนี้จะมีค่าบริการสองร้อยบาทนะครับ
ครับ
จะมีน้องไกด์นำไปนะครับ ถ้าพี่เดินขอเขียนชื่อที่อยู่ให้ผมนะครับ สองร้อยบาทเดี๋ยวให้ชำระกับน้องไกด์นะครับ
วันนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วนะคะ แสงมา นี่ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะคะ เดี๋ยวเรามารอไกด์แนะนำทางอีกทีหนึ่ง
เส้นทางนี้จะมีทั้งหมด สามกิโลกับสองร้อยเมตรนะคะ จะเดินเป็นวงกลมนะคะ ทั้งหมดก็จะมี สิบห้า ป้ายนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือด้วยค่ะ ไม่ออกนอกเส้นทาง ไม่ส่งเสียงดัง ไม่สูบบุหรี่นะคะ
อ่า โอเค ทำการเดินเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
พี่เดินไปครึ่งทางกลับได้ไหมสมมติ
ได้ก็
<laughs>
หนึ่งกิโล
ไม่ทันไรจะกลับแล้วครึ่งทาง
แค่แปดนะคะ หนึ่งกิโลก็ยังกลับได้ อันนี้จุดชมวิวจุดไฮไลท์ของ
อ่าสำหรับใครที่ไม่อยากเดินเดินเต็มวงนะ สามารถครึ่งทางก็กลับได้
สามจุดสองค่ะ ค่ะ
สามจุดสอง กิโลนะคะ
อันนี้ก็ลงอย่างเดียวลงรถสังขารนะคะ อันนี้ก็จะจับเข้าป่าตอนนี้ครึ่งกิโลสลับกัน
อืม โอเค ตอนนี้เจ็ดโมงนะคะ เดี๋ยว ดูความเหนื่อยเนาะว่าถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยครึ่งทางกลับก็ได้เขาบอก เป็นกรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปละสองร้อย สูงสุดได้กี่คนคะสองร้อย
อ่าไกด์หนึ่งคนไม่ต่อเอ่อ
ต่อหนึ่ง
นักนักท่องเที่ยวสิบคน
สิบคนนะคะ สิบคนต่อหนึ่งกรุ๊ปก็คือสองร้อยแต่เราสองคนก็สองร้อยเหมือนเดิม หรือจะหารกับใครก็ได้
อ่า สองถึงสาม
ทางก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะมาก็อยากให้ฟิตร่างกายมานิดนึงนะ เพราะว่าก็เป็นเนิน เป็นหลุมนิดนึง
ถ้ามาเดือนพฤศจิกาตุลา อ่า ก็จะเห็นทะเลหมอกนะคะ
อืม
ต้องค่ะช่วงนี้ก็ อืมก็มี
จุดที่สองนะคะ น้ำตกลานเสด็จนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกขนาดนี่ขนาดกลางๆนะคะ ไหลตลอดปี นี่ทางน้ำ อืม เย็นๆนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นๆ
เพราะว่าอืมมันชื้นมากถึงจะมีนะคะ
และนี่คือใบเฟิร์นนะคะ ที่เล็กที่สุดแล้วก็อายุถึง
สองร้อย
สองร้อยกว่าปีนะคะ อยู่มาได้ยังไง มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ต้องมาทางเส้นศึกษาธรรมชาตินะ ถึงจะเห็น บรรยากาศระหว่างเดินไปจุดที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเหว แล้วก็เป็นวิวภูเขา มีเมฆลอยหน่อยๆ แล้วก็แต่ละกลุ่มก็ทิ้งช่วงระยะเดินกันนะคะ เพราะว่าทางมันเล็กเดี๋ยวจะเบียดกัน
ก็เลยไม่มีต้นไม้ขึ้นมา
ใต้ดินมีก้อนหิน เมฆคือลอยเร็วมากตามลมนะคะ โห แดดมาแล้ว แต่อากาศยังเย็นมากอยู่เลยอะ แล้วแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือจุดที่แปด ก็คือชื่อว่าจุด จุดชมวิวทิวทัศน์นะคะ นี่ผู้คนก็จะให้ความสนใจกันมากหน่อยนะคะ นี่ จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะลมว้าว สุดยอด
ว่างไหม
นี่นะคะคือจุดไฮไลท์ ข้างหลังสวยมาก ลม
แรงมาก
โอ้ย ระวังของปลิวอะลมอะหนึ่งสองสามโอ้โหเมฆโอ้โหโอ้โหที่เห็นเคลื่อนไหวเร็วๆอย่างนี้ไม่ใช่ภาพไทม์แลปแต่อย่างใดนะคะ มันคือลมที่พัดเอาเมฆของเราเดี๋ยวไปเรื่อยๆ แดดมาตอนนี้สวยสวยสวย โอเค แล้วเมื่อกี้ก็เราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานไปพอสมควรเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ไปต่อนะ เรากลับทางเดิม ก็คือย้อนไปจุด เจ็ดจุดหกจุดห้าสี่สามสองหนึ่ง แต่ถ้าไปตรงนี้ก็คือ จะเป็นจุดที่ แปด เก้า สิบ เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ไปบรรจบตรงที่ ลงทะเบียน นี่ก็จะเป็นทางเดินลงก็ ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้แรงในการขึ้นสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นวิวแบบนี้ตอนที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะ แดดกำลังดีแล้วก็ เมฆเมฆเริ่มหายแล้ว สวยงาม พี่ไกด์เขาก็ใจดีนะคะ ช่วยเรา ถ่ายรูปให้ด้วยประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
สองพันเจ็ดร้อย รูปเมื่อกี้นะคะ
ครึ่งชั่วโมงคะ ครึ่งชั่วโมงเอง
นะคะ บรรยากาศข้างทางนะ สำหรับคนที่ไปต่อก็นั่นน่ะค่ะ นั่นน่ะ กลุ่ม กลุ่มนั้นนะคะ ที่จะไปต่อ เราจะเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ไกลๆนะคะ สวยมากจริงๆนะทุกคน ลองมาสักครั้งแต่ว่าฟิตร่างกายมานิดนึงนะ เพราะว่ามันหอบง่ายมากเลยอะ ตอนอยู่ในป่าคือแบบมันหายใจไม่อิ่มอะ
เตรียมจะสู้ด้วยค่ะ
แล้วก็ทิชชู่ เพราะว่า ลมแรงมาก ทำให้น้ำมูกเนี่ย ไหลตลอดเวลา
แล้วก็น้ำเปล่า
อะไรติดแก้ม คนนี้ก็เป็นพี่ไกด์นะคะของเรา ตัวเล็กน่ารัก
ที่อะไร
แรงเยอะมาก
อืม
ถึกด้วย <laughs> เดินได้แบบไม่เหนื่อยเลย มีแต่ นักท่องเที่ยวที่ขอนั่งพักก่อน นั่งพักก่อน <laughs> มันจะมีเก้าอี้ให้นั่งพักเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับ ผู้ที่จะมาเดินขึ้น คนนี้พักไว้กี่รอบคะ
สามไหม
นี่
สามรอบเอง
เป็นขั้นบันไดเป็นเนินสลับกันไปนะคะ หิวข้าวแล้วอ่ะ
นิดหน่อย
เออเนี่ยหิวหิวเหมือนกัน
ไม่เอาก็โจ๊กไง เออแล้วอย่างคือกินข้าวนะ
ไปกินมาม่าดีกว่าสดสดร้อน
ไม่หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าคนมาก็คือต้องกินอะไรรองท้อง
ๆอ๋อใช่ใช่
เพราะเรา
กินอะไรร้อนๆมาก่อนนะคะ มันก็จะมีร้านค้าสวัสดิการนะ อยู่ตรงลานจอดรถนั่นแหละ ไม่ ไม่ไกลจากที่ลงทะเบียนมาเดินชมป่านะคะ
ราคาก็ไม่แพง
เมื่อเช้าเรากิน
โจ๊ก
โจ๊กไปถ้วยละสามสิบบาทใส่ไข่ก็ เป็นสี่สิบบาท แค่นั้น ไม่ได้อัพราคาอะไรมากมายนะคะ
มันก็วิวสวยจริงอะ
นี่นะมันก็จะเป็นเถาวัลย์เป็นป่าไปนะคะ ขออภัยกล้องสั่นนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น การแต่งกายก็ควรจะเป็น กางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่า ทางเนี่ยดูสิ มันก็ไม่ได้เรียบเนาะ มันก็เป็นเนินชันขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นกางเกงวอร์มก็ได้ ง่ายดีกระชับ
สภาพผมเป็นไง
ใกล้ความจริงแล้วนะคะ ใกล้ถึง จุดเริ่มต้นละ ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีได้ ในการเดินไปที่จุดแปดแล้วก็เดินกลับมาที่จุดหนึ่งคืนนะคะ แต่ถ้าใครเดินเต็มวงใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะพี่ไก่
สองเอาสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ไปกลับเหรอคะ
ค่ะไปกลับ
ก็คือหนึ่งวงกลมมาแหละหนึ่งวงกลมเต็มนะคะ มันก็จะไปบรรจบกันที่จุดลงทะเบียนเหมือนกัน เหนื่อย <laughs> อากาศยังเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เย็นมากเท่า ข้างบนเมื่อสักครู่ละ ตรงนี้ก็เป็นไม้ค้ำนะคะ เขาก็มีป้ายบอกว่าผู้ที่เป็นพวกโรคหัวใจความดันโลหิตลดหอบหืดร่างกายที่คิดว่าไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็เขาห้ามเดินเส้นทางเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ร่างกายโอเค แต่อยากได้ตัวช่วยนิดนึงก็หยิบไปได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาเก็บให้เขาด้วยนะ โอเคเรียบร้อยนะคะ เราได้ทำการเดินกันเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมา ทวนเส้นทางเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เราไปจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ จุดชมวิวนะคะ ที่เป็นจุดมหาชน หรือถ้าใครอยากเดินต่อก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตืดตืดตืดมาจนถึง สิบห้า แล้วก็มายังจุดลงทะเบียนนะคะ โอเค ขอบคุณพี่ไกด์มากนะคะ วันนี้ ชื่ออะไรนะคะพี่
สีดา
สีดานะคะ request ได้นะคะ ถ้าจะมา <laughs> ก็จะเป็นการลงทะเบียน ออกนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้เขียนเข้าไปละ
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
โอเค ขอบคุณพี่ไกด์มากนะคะ วันนี้จบการเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ ถ้าขยันก็จะมาอีก ไปแล้ว ก็จะเป็นอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะ เรามาวันที่ หก กุมภาพันธ์ปี สองห้าหกหก เมื่อเช้านี้ต่ำสุดคือ เจ็ด องศา แต่เราเปิด weather ในโทรศัพท์เนี่ยเป็น แปด องศา แต่ก็ยังได้รับความ เอ่อ เย็นอยู่ สัมผัสเย็นอยู่ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาทางเข้ามา ไม่ไกลจากลานจอดรถเลย ใกล้ๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีก อันนี้คือป้ายปัจจุบัน อุณหภูมิปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ก็ สิบสอง องศา เวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง เกือบ เก้าโมง
ผ่านไป
จากตรงนี้นะคะเราขับรถขึ้นมาอีกสี่กิโลนะคะจาก กิ่วแม่ปานและตรงนี้คือหมุดหลักฐานจุดสูงสุดของแดนสยามเลยนะคะมีความสูงถึง สองพันห้าร้อย เมตรเลย นี่จุดนี้นะคะ จุดยอดนิยมที่ถ่ายรูป อีกอันหนึ่งเหมือนกัน และตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดแดนสยามนะคะ ทุกคนต้องมาเลยนะโหเป็นป้ายแบบว่าที่ต้องถ่ายทุกคน อากาศเย็นมากนะคะแต่ไม่มีลมนะ ถ้ามีลมนี่คือน่าจะช็อก <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวหนึ่งตัวก็กำลังดีนะคะถ้าสองตัวก็อาจจะอึดอัดไปนิดนึงนะ แต่ก็แล้วแต่คน ตรงนี้นะคะคือสถานีรายงานดอยอินทนนท์นะคะตรงนั้น น่าจะเป็น สำนักงานเขานะคะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นทางเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ จอดได้หลายสิบคันอยู่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะที่ดอยอินทนนท์นะคะก็จบเพียงเท่านี้ละโอ้โหเป็นไงทุกคนน่าสนุกสนานไหมล่ะก็อยากแนะนำให้แต่ละคนมานะคะก็ให้มาต้นเดือนนะคะก็กำลังดีแต่ว่าดอยอินทนนท์เนี่ยเขาเป็นอะไรที่เย็นตลอดปีด้วยนะคะถ้ามาก็ ยังไงก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวทริปหน้าไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะ